รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สักยันต์มนตามหาเสน่ห์
สักยันต์ตอบแทนคุณแผ่นดิน
ตุทวารัง พุทโธมะอะ อวิสสนุสสานุสสติ พุทธังมาเรโส
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ยังพบกับรายการสักยันต์มนตรามหาเสน่ห์ยังอยู่กับท่านอาจารย์เทวฤทธิ์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม
โอ้ยมีผู้คนติดต่อถามกันมาอย่างมากมายอยากจะไปพบกับท่านอาจารย์เทวฤทธิ์
สาธุครับผม
อยากจะไปสักยันต์มหาเสน่ห์ นะครับลงณเมตตาแล้วก็อะไรดีหาซื้อตะกรุดเสือน้ำมัน
ครับผม
ว่านดอกทองนะใช่ไหมครับ
ว่านดอกทองมหาเสน่ห์โชคลาภครับ
ใช่อาจารย์ครับถามนิดนึง
ครับผม
ตอนนี้ปัจจุบันอาจารย์มีครอบครัวแล้วมีเมียกี่คนฮะ
ปัจจุบันมีเมียคนเดียวครับเนาะ
แต่อดีตมีเมียหลายคน เล่นของไหมเล่นของไหม
<laughs> ไม่ได้เล่นของครับเนาะ
แล้วทุกวันนี้ ลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาหาหรือที่เป็นผู้หญิงเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเรามีพลังหรือมีณเมตตาที่ทำให้ผู้หญิงคิด ทั้งรู้ๆอยู่แล้วว่าเรามีครอบครัวแล้ว หลงชอบเรามีไหม
มีครับมี
มันเกิดจากอะไรอาจารย์
ผมเชื่อว่าการที่เป็นครูบาอาจารย์นี่พระเวทพระมนต์กลกาถาที่เราท่องนี่ผมเชื่อว่ามันศักดิ์สิทธิ์ไง
อืม
เชื่อว่าตรงนี้มันเป็น จุดดึงดูด ไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามหรือ อะไรก็ตามมันจะเป็นเมตตามหายมมหาเสน่ห์เนาะ
ครับเชื่อครับ
สิ่งเหล่านี้เพราะว่าเรามีความเชื่อความศรัทธาตรงนี้
ใช่
แล้วมันบังเกิดผลที่ให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะบางทีมันก็เล่าไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่เรื่องนี้เรื่องจริงครับ
อืม ครับ
ท่าน อาจารย์เจ้าตำรับปิ้งย่างนะเนนแอร์นะ
ครับผม
รู้จักนะท่านอาจารย์เนนแอร์เจ้าตำรับ ปิ้งย่างแม้แต่บาร์บีคิวพลาซ่ายังกลัวท่านเลยนะครับ
<laughs> ครับผม
ก็หน้าตาก็ขี้เหร่กว่าผมต้องเยอะแต่มีเมียสวยๆทั้งนั้นเมียเด็กๆทั้งนั้น ผมก็อยากจะไปขอของดีท่านเหมือนกันนะแต่ของดีของท่านมันราคาแพงเป็นแสนเลย
ครับผม ครับของดียังก็แพงแหละครับเนาะ
ท่านก็บอกให้ผมเอาผสมน้ำมันหมูไปหน่อยร้อยยี่สิบผมก็ไม่กล้านะ อาจารย์ครับถ้าเกิดผมเนี่ยเป็นคนปกติใช้น้ำมันว่านดอกทองของอาจารย์เนี่ย แล้วผมเห็นผู้หญิงเดินมาผมไม่รู้จักกับเขาเนี่ย ผมแตะที่ตัวผมผมเดินไปคุยกับเขาเนี่ยเขาจะคุยกับผมไหม
ตรงนี้ก็ ต้องบอกว่าเราต้องมีความเชื่อและศรัทธาในสิ่งเหล่านี้ก่อนว่า
อืม
ที่เราจะนำไปใช้เนี่ยเรามีความเชื่อศรัทธาแค่ไหนอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ บางครั้ง มันต้อง ให้คนที่เอาไปใช้แล้วค่อยมาเล่าให้ฟังดีกว่าตรงนี้เนาะ
อืม
แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณมีความเชื่อความศรัทธาเนี่ย ผมเชื่อว่ามันสำเร็จ ตรงนี้นะครับ
ครับ
เพราะหลายคนที่เอาไปใช้ ก็ก็บอกว่าสำเร็จมีโชคมีลาภเป็นเมตตามั่ง
ทำให้ฝ่ายตรงข้ามรักเราเลยใช่ไหมครับ
ครับ บางคนเอาไปค้าขายเนาะเรียกลูกค้าเรียกเงินเรียกทอง เจรจากับใครมีแต่คน
เข้าใจ
ดีด้วยมีแต่คน ลูกค้าหลั่งไหลมาไม่ขาดสายประมาณนี้เขาก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเออของอะไร
ผมมีคำถามคำถามหนึ่งอาจารย์ตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้นะครับ มีลูกศิษย์อาจารย์คนไหนไหมที่สักยันต์กับอาจารย์และตายโหง
ครับผม ไม่เคยมีมามาเล่าให้ฟังนะครับไม่มีนะครับ
ถ้าวันหนึ่งเกิดมีคนบอกว่า สักยันต์ทั้งตัวเลย
ครับผม
แต่ดันถูกยิงตายอาจารย์จะตอบว่าไง
ก็ ต้องย้อนถามว่าลูกศิษย์คนนั้นเขาไปทำอะไรผิดหรือเปล่า หรือว่าเขาเชื่อฟังในครูบาอาจารย์ที่แนะนำชี้แนะไปหรือเปล่าว่าเอาสักไปแล้ว ห้ามลบหลู่ พ่อแม่ห้ามด่าพ่อด่าแม่ห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์ห้ามผิดลูกผิดแม่หรือข้อห้ามต่างๆที่ครูบาอาจารย์ได้บอกไป
ครับ
แล้วเขาไปทำตามหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าสักไปแล้ว กินเหล้าเมายาสารเมเทเมาผิดลูกผิดเมีย
เข้าใจครับ เข้าใจครับ
เทวดาที่ไหนจะคุ้มครองคุณล่ะครับ
แล้วลูกศิษย์ของอาจารย์มีไหมครับที่มาด้วยความ อยากแค้นชีวิตอันแสนรันทดแล้วได้สักยันต์มนต์มหาเสน่ห์ของอาจารย์ไปแล้วเนี่ยชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนแปลงไปมีไหมฮะ
มีครับมี บางคนก็ตกงานมาหรือว่ามาสักมาเสริมไปแล้ว ก็ได้งานบางทีก็ได้บินต่างประเทศประมาณนี้
อ๋อ
มันก็จะสำเร็จครับ
แล้วมีผู้หญิงไหมครับที่มาสักยันต์เสร็จออกจากสำนักอาจารย์ไปปุ๊บไปเป็นเมียน้อยเขาได้ทันทีเลย รวยเลยมีไหม
ไอ้สิ่งเหล่านั้นเราก็ไม่กล้าก้าวล่วงเขาเนาะ
ครับ
เนาะ
แต่เขาได้ผัวรวยไปก็มีเยอะแยะใช่ไหมครับ
มีมีที่เป็นเล็กเป็นน้อยมันมีอยู่แล้วครับแต่เขาคงไม่พูดนะ
แสดงว่าการสักยันต์
บางคนเขาก็มาพูดให้ฟังแต่บางคนเขาไม่กล้าพูด
ใช่
เนาะสิ่งเหล่านั้น
แสดงว่าการสักยันต์เนี่ยมันทำให้เกิดมีมนต์ขลังในตัวใช่ไหม
ผมเชื่ออย่างนั้นครับผม เนาะ
มันเหมือนมีมองดูแล้วมันมีสิ่งที่มีออร่าออกมาจากตัวเองอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ครับประมาณนั้นแหละครับ
เพราะ
มีออร่ามีเสน่ห์มอง ใครเห็นใครรักใครเห็นใครทักชวนให้หลงไหลชวนให้มองบางคนไม่หน้าตาไม่สวยนะแต่มันเหมือนมีมนต์ใช่ไหม
เชื่อ
เอ๊ะคนนี้ทำไมมันสะดุดใจฉันเลยสะดุดตาฉันทำไมมันมันเหมือนมีมนต์ให้ดึงดูดให้สนใจนะครับเนาะ
งั้นแสดงว่าอาจารย์ยังยอมรับและเชื่อว่า ประเทศของเราเนี่ยยังมีมนตรามหาเสน่ห์ลึกลับแบบนี้ใช่ไหม
ผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเนาะอย่างนั้นการสืบสานมาตรงนี้จนถึงยุคปัจจุบันนี้มันมันมันจะไม่สืบสานมาถึงได้ทุกวันนี้หรอกผมเชื่อว่ามนตราอักขระมนตราทั้งหลายที่ ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สืบทอดมานี้ เชื่อว่ามันไม่มีวันสูญหายอยู่แล้วครับผมเชื่ออย่างนั้น
มนตราพวกการสักยันต์ต่างๆในร่างกายไม่ว่าชายหรือหญิง จะลง คาถานะเมตตาอยู่ยงคงกระพันหรือว่าจะเป็นเสน่ห์ต่างๆจะเสื่อมคลายวันใดครับ
สำหรับสำนักผมนะอาจารย์เทวฤทธิ์เนาะผมบอกลูกศิษย์ทุกคนว่าของจะเสื่อมได้ก็เมื่อ คุณเสื่อมศรัทธา เสื่อมศรัทธาต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้ว ของก็จะเสื่อมตอนนั้นแหละครับ ตอนที่คุณเสื่อมศรัทธา
เข้าใจครับ
แต่ถ้าคุณยังมีความเชื่อความศรัทธาเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีวันเสื่อมครับ มันจะเสื่อมเพราะคุณจิตคุณมันเสื่อม เสื่อมในครูบาอาจารย์เสื่อมในตรงนั้นมันถึงจะเสื่อมครับผมเชื่ออย่างนั้นครับผม
มันต้องเกิดจากศรัทธาในตัวนะ
ครับผม
อาจารย์วันหนึ่งลูกอาจารย์โตขึ้นมา แล้วได้ไปทำงานที่ดีๆหรือเรียนสูงๆขึ้นแล้วมีผู้คนถามว่าพ่อตัวเองทำอาชีพอะไรแล้วบอกว่าเป็นช่างสักเป็นหมอเสน่ห์อย่างนี้ก็เรียกว่าหมอเสน่ห์หมอทรงหมออะไรกันแล้วแต่ไม่ใช่หมอดูดวงอาจารย์คิดว่าลูกอาจารย์จะอายไหม
ครับ ก็เขาคงไม่อายแล้วเพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยผมจะพาเขาไปตลอดเวลาไปเรียนวิชา เขาก็จะซึมซับในสิ่งที่ผมเป็นมาตั้งแต่เล็กครับเนาะ
อืม ทุกวันนี้ภรรยาอายไหมที่คนถามว่าสามีทำงานอะไรเป็นหมอเสน่ห์เนี่ยอายไหม
ไม่อายครับ
เขาไม่อายใช่ไหม
ครับผม เพราะเขาก็สักด้วยครับ
ตอนนี้เขาก็สักแล้ว
ครับผม
อาจารย์เป็นคนสักให้เขาเอง
ผมก็สักให้แล้วก็ไปสักกันหลายๆอาจารย์มาท่านไปสักท่านอาจารย์โอด้วย
อ๋อท่านอาจารย์โอรับสักให้อีกด้วย
ครับผม
เต็มตัวไปหมดเลยไหม
ก็ส่วนมากแล้วครับเนาะอาจจะไม่เต็ม
เริ่มศรัทธาใช่ไหมครับ
ทีแรกเขาไม่เชื่อ ทีแรกเขาไม่เชื่อในสิ่งที่ผมเป็น เขาไม่เชื่อว่าสักนี่มันจะมีฤทธิ์มีเดชมันจะมีการปลุกแล้วจะขึ้นจะมีฤทธิ์จะออกอาการเขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อว่าพ่อแก่พ่อปู่มีจริง
อ๋อ อืมครับครับครับ
เขาจึงโดนโดนกับตัวเองไงครับ
พอตอนนี้สักไปเสน่ห์มหาเสน่ห์รวมอยู่ในตัวเธอถูกไหมครับ
ก็คือตอนที่เขาไม่เชื่อแล้ว ผมทำพิธีครอบเศียร แล้วเขาลักษณะเขาลองของนะครับ
ครับ
เขาอธิษฐาน ถ้ามีจริงให้มาลงเขาสิ่งที่สัก
เอา เหรอฮะ
แทบหายใจไม่ออกครับขึ้นแบบ
เหรอ
ครับออกอาการเลยครับ
ภรรยาอาจารย์เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
คน โคราชครับผม
ออกโคราช
อยู่ชุมพวงนะครับ
แดนย่าโมเนาะ
ครับผม
ไม่รู้ว่าอาจารย์เคย อ่านหรือเคยได้ยินไหมตั้งแต่สมัยฮ่องเต้ สองพันห้าร้อย กว่าปีในสมัยราชวงศ์ต่างๆเนี่ย ซูสีไทยเอาทุกองค์เลย ไม่ใช่อาบน้ำแร่แช่น้ำนมเสริมสวยอย่างเดียวยังมีไอ้พวกหมอเสน่ห์มาทำให้เลย
ครับมันมีการเล่ากันมามากมายครับสิ่งเหล่านี้
ใช่ไหม ใช่ไหมถูกต้องไหม
มันมีอยู่แล้วครับเมียน้อยเมียหลวงเนี่ยบางทีอิจฉากันเอากูไปจ้างหมอเสน่ห์ไปลงเมตตาลง
ใช่ ใช่
น้ำมันลงให้ผัวรักผัวหลงมันมีอยู่แล้วครับ
ตอนแรกไม่เชื่อแต่เมื่อเข้าตาจนก็ต้องยอมทำจริงไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับเขาบอกหมอเสน่ห์เดือนหนึ่งได้ เจ็ดแปดล้านจริงไหมครับอาจารย์
ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ละสำนักใครใครได้เท่าไหร่ก็คงไม่ได้ไป
เนนแอร์นี่เคยเล่าให้ผมฟังว่าเคยทำเสน่ห์เดือนหนึ่งได้เก้าสิบแปดล้านนะ
ท่านก็ไม่ธรรมดาครับเนาะ
แกได้เก้าสิบแปดล้าน
อาจารย์เณรแอร์ท่านไม่ธรรมดาเลยครับเนาะ
ใช่
ท่านเป็นครูบาอาจารย์ต้นๆของประเทศอยู่แล้วเนาะท่านไม่ธรรมดา
น้ำมันพรายของท่านหนึ่งแสนสองนะถ้าผสมน้ำมันหมูก็ร้อยยี่สิบ ผมจำได้หมดนะพวกนี้นะเนนแอร์นะครับ
<laughs> ครับผม ครับผม
วันหนึ่งอาจารย์ถึงจุดบั้นปลายชีวิต อาจารย์จะทิ้งอะไรไว้ให้กับ ลูกหลานเป็นมรดก
ก็คือตอนนี้มันยังมันยังหวังอะไรเป็นรูปธรรมไม่ได้นะครับเนาะ ก็คือลูกก็ยัง ยังยังไม่รู้วิติภาวะใช่ไหมแค่
ผู้ชายใช่ไหม
ครับผมยังแค่สิบ
มีโอกาสไหมที่จะเป็นหมอเสน่ห์ต่อจากอาจารย์เป็นหมอสักยันต์เป็นไปได้ไหม
สิบหกสิบเจ็ด ตอนนี้ยังมองไม่ออกครับเนาะ
แม้แต่ ดี เอ็น เอ มันถ่ายทอดกันเร็วนะมันน่าจะเป็นไปได้เพราะอาจารย์ก็บอกว่าพาลูกไปตลอดเวลาใช่ปะ
ครับ
ให้เห็นการกระทำของอาจารย์
ก็บางทีก็เขาอาจจะจะไม่ถึงเวลาที่จะมาสนใจตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าเขายังเป็นวัยรุ่นอะไรอยู่เราก็ยังวิเคราะห์ยังไม่ได้นะครับเนาะก็รอเวลาไป ที่เขาเติบโตขึ้นไปกว่านี้อีกเนาะ
ทำไมอาจารย์ไม่ทำอย่างนี้ล่ะครับตอนนี้ ในเมื่อภรรยามีความศรัทธา ถ่ายทอดวิชาให้กับเธอสิ แล้วก็เปิดอีกหนึ่งสำนักเหมือนกับกุมารทองยังมีกุมารีเลยถูกไหมครับ อย่างน้อยนะฮะ ในฐานะผมทำครีเอทีฟชอบเกี่ยวเรื่องโฆษณาเนี่ย เพราะว่าคนสักยันต์ถ้าเป็นผู้หญิงอาจารย์สักยันต์ผู้หญิงเนี่ยจุดขายได้มีมากกว่าผู้ชายนะ
มันก็จริงครับ แต่ถามว่าคนที่จะมาเป็นอย่างนี้มันเป็นง่ายเหรอครับ ผมถามจริงๆ คนที่อยากเป็นบางทีไม่ได้เป็นนะครับ คน
อาจารย์กำลังจะบอกว่า หมอเสน่ห์ต้องมีคาถามีครูบาอาจารย์
การเป็นครูนี่หลักๆ คุณต้องมีศีลห้า
ศีลห้า
สุภวารัง พุทโธมะอะ อวิสสพุทสาพุทสติ พุทธังมาเรโส สุภวารัง พุทโธมะอะ อวิสสพุทสาพุทสติ พุทธังมาเรโส
อ่ะต่อครับอาจารย์แล้วไงต่อทำไมไม่ให้ภรรยาเป็น
ครับผม
คน
ก็เขามีความเชื่อความศรัทธาก็จริง แต่เขาก็คงไม่ไม่มาขนาดนี้หรอกครับเนาะเพราะเขาเขาแค่
เหรออืม
เป็นกำลังใจให้แค่นั้นแหละครับ
แล้วทุกวันนี้อาจารย์สักด้วยตัวเองหรือมีผู้ช่วยครับ
สักเองครับ
สักด้วยมือตัวเองเลยเหรอฮะ
ครับ เดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการความทันสมัยมันมันก็เข้ามาครับเนาะ
เข้าใจครับ
จากการที่เราเคยสักมือเนี่ยสักมาเป็นสิบสิบปีใช่ไหม
อืมอะไรครับเนี่ยตัวนี้เขาเรียกอะไรนะอาจารย์
เนี่ย อันนี้คือเข็มครูนะครับเนาะเป็นเข็มผ่า
นะโชว์นิ่งๆไว้โชว์นิ่งๆไว้ให้คนทางบ้านได้เห็น
ครับนี่คือเข็มครูเข็มผ่า
เข็มครูนี่หมายว่าครูมอบให้เราใช่ไหม
สมัย ครับครูประสิทธิครูพ่อแก่พ่อปู่ครูบาอาจารย์ที่มีชีวิตอยู่ประสิทธิมา
อ๋อครับครับ
ถึงเราบางทีเราตอนนี้ทุกวันนี้ หลายๆสำนักอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว แต่เราก็ต้องบูชาเพราะมันเป็นเข็มครู
อืมเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
เนาะ สมัยก่อน มันไม่มีเข็มเครื่องเข็มแท็กทูหรืออะไรความทันสมัยเข้ามาทุกวันนี้
อืม
มันความทันสมัยเข้ามาเข็มก็ต้องเปลี่ยนความสะอาดอะไรมันต้อง
แต่ตัวนี้อาจารย์ไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมเอาไว้บูชา
ชัดเจนขึ้น ไม่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับเพราะว่ามันมีเข็มเครื่องเข้ามา แต่เข็มครูบางทีเราก็ไว้ใช้สักน้ำมัน
อ๋อครับครับครับ
ที่ว่าสักไม่เห็น
อืมอืมอืมเข้าใจฮะ
นะครับ แต่เราก็ต้องบูชาเพราะว่ามันเป็นเข็มครู ครูบาอาจารย์เทวดาที่ประสิทธิให้
ขอโทษนะครับอาจารย์
ครับผม
ผมเห็นเยอะผมเป็นคนขี้สงสัย เขาก็สักเออเออหมึกนะฮะทำไมผู้หญิงอ่ะเขาสักไอ้ตรงต้นขาตรงเนี้ยสองข้าง มันเป็นคาถาอะไรครับอาจารย์
ก็
มันเป็นยันอะไรผมถามเนี่ยเนี่ยตรงนี้ฮะ
ก็ส่วนมาก <laughs> เนาะ
มันยันอะไรฮะ
มันก็ เน้นทางเมตตามหาเสน่ห์ทั้งนั้นแหละครับสาย
อ๋อต้องมาอยู่ตรงนี้เหรอฮะ
ครับสายล่างๆนะครับเนาะ
สายล่างนี่ณเมตตามหาเสน่ห์
ครับสายแม่แม่งั่งแม่เปิง
แล้วก็ใต้สะดือนี่แหละฮะ
แต่สะดือเลยเอวขึ้นไปมันก็จะเป็นพวก ส่วนมากจะเห็น
ไม่ใช่เลยเอวใต้ใต้ใต้เอวลงมาเนี่ยตรงใต้สะดือลงมาข้างล่างเนี่ยผมเขาสักไว้เป็นยาวงี้หรือไม่ก็ที่ก้นมันช่วยอะไรครับ
ส่วนมากเป็นรูปอะไรครับ
ก็เป็นรูปยันก็มีบางทีรูปหยักๆเงี้ยคืออะไร
ก็ส่วนมากก็จะเป็นมหาเสน่ห์อยู่นั่นแหละกับเพศตรงข้ามหรือ
จริงเหรอฮะ เป็นมหาเสน่ห์
ครับ
ทำให้รัก รักตรึงใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ทำให้เพศตรงข้ามหลงรักหรือหลงไหลในในตัวเขานั่นแหละครับเนาะ
อ๋อ สงสัยอาจารย์ไม่รู้ใช่ไหมเมื่อเร็วๆนี้ทางโรงพยาบาลยันฮีเขามีประกาศออกมาตามจับคนสักยันต์ตรงนี้เพราะโรงพยาบาลขาดรายได้มหาศาลที่จะทำรีแพร์ผู้หญิงอะนึกออกไหมฮะ
ใช่ ครับผม
เขาบอกมันช่วยกระชับมันเป็นไปได้เหรอครับอาจารย์มีเหรอสูตรนี้ สักและกระชับมันมีเหรอฮะ
มันก็คงไม่น่าจะมีแหละครับเนาะ สักกระชับมันถ้าจะกระชับก็ต้องออกกำลังกายเนาะฟิตเนสไปอย่างนั้นประมาณนั้น
หรือไปหาหมอถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ศัลยแพทย์
แต่แต่สิ่งที่การสักยันต์อักขระเลขยันต์น้ำมันเนี่ย
แสดงว่า หมอเสน่ห์หรือหมอสักยันต์เหล่านี้
มันเป็นความเชื่อความศรัทธา
ที่โกหกหลอกลวงก็มีในท้องตลาดจริงไหม
ก็คือเราไม่อยาก เอ่ยถึงเขาเนาะเพราะว่ามันครับ
เราไม่ได้เอ่ยชื่อแต่เราบอกว่ามันต้องมีถูกไหมครับ
มันก็ต้องมีครับไอ้ที่เขาเรียกว่าของจริงของไม่จริงใช่ไหม
อืม ครับ
ครูจริงครูไม่จริงก็เหมือน เนาะเราก็ไม่อยากก้าวก่ายไปถึงครูบาอาจารย์ท่านอื่นเนาะหรือว่าสำนักอื่น
แต่อาจารย์ไม่สักใช่ไหมฮะตรงนี้
ครับ อะไรครับ
อาจารย์ไม่สักตรงนี้ใช่ไหมครับ
ก็คือส่วนมากเขาไม่ค่อยได้สักกันหรอกครับเนาะ แต่พวกลงเสน่ห์มันก็มันก็อาจจะมีบ้างนะครับเนาะ
อาจารย์ลงเสน่ห์สำหรับคนมาสักเนี่ยอาจารย์ลงเสน่ห์ตรงไหนสำหรับผู้หญิง
ส่วนมากจะลงที่หน้าครับเนาะลงเมตตามหาเสน่ห์เนี่ย
ไม่สักยันต์ดีครับ
สักยันต์จะพวกส่วนมากจะเป็นพวกจิ้งจกสาลิกาลิ้นทองพวกนี้สาลิกาคู่อย่างนี้
ตรงไหนครับ ตรงไหนครับ
ครับส่วนมากจะลงแผ่นหลังครับ
ที่แผ่นหลังใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วใต้หน้าอกล่ะครับ
อันหน้าองค์ไม่ต้องไป <laughs> ไม่ไม่สักเขาหรอกครับ
ไม่ใต้หน้าอกไม่มีสักเลยเหรอฮะ
ครับนอกจากผู้ชายนะครับเนาะ ก็ไม่
แล้วผมเห็นผู้หญิงเนี่ยก็สักตรงกลางนี่ก็มีใต้อกก็มีเนี่ยมัน ช่วยอะไรครับกระชับหน้าอกหรือไงฮะ
ก็ ก็บางทีเขาอาจจะไม่ได้สักที่เป็นครูบาอาจารย์มาหรือว่าอาจจะไปสักแท็กทูร้านสวยงามมาก็ได้นะครับ
ไม่นี่สักน้ำสักหมึกเลยเห็นว่าเป็นหมึกเลยครับผม
ก็ มันอยู่ที่ครูบาอาจารย์แต่ละสำนักครับผม
อันนี้มันทำให้เสื่อมเสียวงการสักยันต์ที่เป็นครูบาอาจารย์ไหม
มันมันอยู่ที่ครูบาอาจารย์แต่ละสำนักจะดูว่ามันเหมาะสมเหมาะควรหรือเปล่าที่จะ ไปจับต้องเนื้อเขานะจริงไหม
อืม
เนาะเราก็พิจารณาตรงนี้เนาะเราก็มีจรรยาบรรณอยู่โอ้จะไปจับนู่นนี่นั่นเขามันก็ มันไม่เหมาะไม่ควรที่จริงการลงเมตตามันไม่จำเป็นต้องไปสักตรงนั้นแหละครับเนาะ
ถูกต้องอาจารย์วิเคราะห์ถูก
มันลงได้ที่ทุกที่แหละครับ เนาะ
อาจารย์ครับและพวกที่ออกจากเรือนจำที่สักมาเต็มตัวเลยเนี่ย เขาเอาตำรามาจากไหนครับ
ส่วนมากเขาก็สักลายสวยงามไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่ลายอักขระเลขยันต์
ฮะ สักหมึกลงมาเลยครับติดตัวเลยครับ
ก็ก็เข้าใจอยู่ครับแต่เขาจะสักเป็นอักขระเลขยันต์หรือเปล่า
ใช่ใช่อักขระเลขยันต์นะ
แล้วเขาจะลงมนต์ลงคาถาหรือเปล่า ส่วนมากมัน
พวกนี้ก็จะส่วนมากจะเป็นเหนียวทนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ที่จริงในผมผมมีความเชื่อว่าอยู่ใน ห้องกรงขังหรือสถานที่อย่างนั้นมันทำไม่ได้แล้วในในศาสตร์แบบนี้ เพราะว่ามันต้องมีครูการอัญเชิญครูการไหว้ครูการบวงสรวงครูมันทำไม่ได้ในในสถานกักขังตรงนั้นครับ
เขาคงทำเป็นแบบเพื่อนสักให้กันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อาจจะสักเล่นสักเพื่อความชอบแค่นั้นเอง
เหมือนอาจารย์เนนแอร์เล่าให้ผมฟังผมเคย ทำกับท่านห้าหกเทป
ครับผม
ท่านเล่าว่าท่านก็สักให้คนเยอะแยะเลยในคุก ท่านสักเองท่านบอก
ก็ก็แล้วแต่อาจารย์แต่ละท่านเนาะครับเนาะเราก็ไม่ก้าวก่ายนะครับเนาะ
การสักยันต์นี่มันเปลี่ยนชีวิตให้มนุษย์ไหมครับ สำหรับคนที่ไปรับการสักยันต์
ก็มันอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาผมบอกตรงๆว่าเน้นที่ความเชื่อความศรัทธาผมเชื่อว่าถ้าคุณมีความเชื่อความศรัทธาในศาสตร์สิ่งเหล่านี้นะผมเชื่อว่าเทวดาประสิทธิ์ที่ให้คุณสำเร็จแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว
ครับ
เนาะ บางคนรับไปปุ๊บเนี่ย อ้าวหวยถูกหวยละ
เออ
มีงานได้แล้วได้งานเลื่อนตำแหน่งบ้างนู่นนี่นั่น
เออ
เนาะความสำเร็จ มันอยู่ตรงนี้มากกว่าครับเนาะ
อืม
มันอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาเนาะครับเนาะ
วันนี้ อาจารย์จะตอบก็ได้สำหรับคำถามนี้วันนี้เกิดอาจารย์กลับบ้าน
ครับผม
ไปถึงบ้านปุ๊บ นั่งสักครู่มีบุรุษหนึ่งเดินเข้ามาในบ้านอาจารย์ แล้วพอถามอาจารย์ว่า ช่วยสักยันต์ให้ผมอยู่ในตำแหน่งอีกสี่ปีอาจารย์เงยหน้าไปแล้วเป็นคุณประยุทธ์อาจารย์จะทำไง
ก็คงไม่กล้าสักให้เขาหรอกครับ
เพราะอะไรอ่ะ
มันคนละแนวกันเนาะ <laughs> เพราะท่านก็ มียศมีตำแหน่งขนาดนั้นเราก็คงไม่ก้าวก่ายเขาหรอกเนาะ
เกี่ยวด้วยเหรอครับในเมื่อเขาบอกว่าอาจารย์สามารถสักยันต์ให้คนทุกแบบได้ เขาบอกว่า ต้องการให้สักยันต์อยู่ต่ออีกสี่ปีอีกหนึ่งสมัยสมมุติว่านะครับ
คำว่าจะสักยันต์ให้อยู่ต่อเนี่ย ผมไม่การันตีหรอกครับ
ก็คือ ผมผมหมายถึง
ผมคิดว่าต้องเป็นประชาชนที่จะการันตีเรื่องนี้ได้ครับเนาะ
พวก
ไม่น่าจะเป็นครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์ช่วยไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไม่ได้
ครับ ก็อยู่ที่ตัวเขาแหละครับ
อืมครับ
เนาะ
อาจารย์เนี่ยเป็นนักตอบคำถามที่เลี่ยงเก่ง และโยนความผิดให้ผมติดคุกอยู่คนเดียวนะครับ อาจารย์ไม่ใช่คนโง่นะอาจารย์ฉลาดทุกเรื่องเลยนะครับ
<laughs> สาธุครับผม
อาจารย์ครับสิ่งเหล่านี้อาจารย์ให้สามสิบวินาที
ครับผม
ของวัตถุมงคลต่างๆเราบอกไปแล้ว
ครับ
ติดต่ออาจารย์ได้ที่ไหน ที่
ก็
หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อที่บ้านภรรยาหลวงแล้วกันเมียน้อยไม่ต้องติดต่อไปนะบอกไปได้เลยครับ
<laughs> ครับผมเนาะก็ติดต่ออาจารย์เทวฤทธิ์หรืออาจารย์นี้ได้ที่ บางเสาธงนะครับอำเภอบาง บางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการอยู่ติดวัดมงคลนิมิตรนะครับติดวัดมงคลนิมิตรจะเดินทางมาเส้นเทพารักษ์ก็ได้นะครับ เส้นบางนาตราดก็จะเข้าทางโรงพยาบาลบางนาสองนะครับจะมาทะลุถึงวัดได้นะครับเนาะอยู่ติดวัดเลยครับผมอยู่ติดข้างกำแพงข้างเมรุเลยครับเนาะ
อืมครับ ครับ ครับ ครับ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม หก สาม หก แปด สี่ แปด เก้าครับผม
อ๋อครับ
ติดต่อได้ทุกวันนะครับเนาะ
ครับโทรศัพท์ไปก่อนนะครับ
ครับผมติดต่อโทรศัพท์
และนี่คือ อาจารย์อีกท่านหนึ่ง ที่อยู่ในสารบบของนักสักยันต์มนตรามหาเสน่ห์ ท่านอาจารย์เทวฤทธิ์
ครับผม
อาจารย์สักยันต์มหาเสน่ห์และคงกระพัน ที่ผู้นำ ขับเรือดำน้ำไปโผล่ที่บ้านและไม่ยอมสักยันต์ให้ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผม สาธุ
ตุทวารัง พุทโธมะอะ อวิสสนุสสา นุสสติ พุทธังมาเรโส